สบายดีจ้าพ่อแม่พี่น้องทุกคนเนาะ หายไปດົນเนาะ อันนี้กะสิมาเฮ็ดลาบให้กินนำเด้อ ผู้ใดอยู่ใกล้อยู่ไกลก็มาเด้อ มาเด้อ กินข้าวนำกันเด้อมื้อนี้ เฮามีลาบซี้น อันนี้คือซี้นที่เฮาซื้อมาเนาะ นี่ปิ้งด้วยเตาถ่านหรือเตาไฟอิหยังเนาะ มื้อนี้เฮาสิมาดาดเอาใส่กระทะเนาะ เพราะว่าเฮาบ่มีอันนั้นนั่นเอง บ่มีหยังก็ บ่มีเตาถ่านเนาะ แต่เฮาสิมาย่างเอา เฮาก็เลยสิมาย่างใส่กระทะเอาเนาะ ไปเบิ่งกันเลย อุ๊ย ตก <laughs> สงสัยตอนมันใหญ่มันก็เลยอยากพาโดดลงในกระทะเนาะ ขอโทษขออภัยนำเด้อ คนที่บ่กินซี้นเนาะ บ่กินซี้นงัว เอาละ บัดนี้เฮาก็เอาซี้นใส่ มีหยังก็ใส่ให้เบิดเลยเนาะ เฮ็ดให้มันสุกซะก่อน ขอบอกขอบใจหลายๆ เด้อหมู่เพื่อนเนาะ ทุกคนที่เข้ามารับชมเนาะ ที่เห็นเงียบๆ ไปหลายมื้อ บ่ได้ไปไสดอกเด้อจ้ะ ยังอยู่คอกเก่านี่ล่ะ ก็ตามเป็นกำลังใจให้เนาะ พี่น้องทุกๆ บ้านเลย เพิ่นคอมเมนต์มาหลาย กะใช้เวลาโดนเติบเนาะ ไปแต่ละบ้านกะ ตัดมาตอนที่มันสุกแล้วเนาะ อันนี้คือได้มาแล้วนี่ เฮามาซอยซอยซอยก่อน ซอยตอนน้อยตอนใหญ่แล้วแต่คนมักเลยเนาะ ข้อยกินผู้เดียวเสิร์ฟแนวใดก็ได้ <laughs> บ่ได้เฮ็ดขายเด้อ เฮ็ดกินเองเนาะ ซอยไปต่อเรื่อยๆ แล้วก็ไปพักไว้ใส่กระซ้ำไว้ อันนี้ผักหญ้าเฮาเตรียมไว้หมดแล้วเนาะ มันสิไวๆ ได้คลิปนี้ก็ได้ ซี้นมันแบบมันบ่งามปานใดเนาะ มื้อนี้อยู่ตลาดน่ะ ตอนไปซื้อเขาเจ้าบอกมันบ่มีที่แบบงามๆ อะ ก็เลยได้แบบนี้มา ก็แซ่บอยู่ มีเอ็นหน่อยๆ อันนี้จักเขาเอิ้นหยังบ่ฮู้ แต่เอามาต้มแล้วเด้อ อันนี้เด้อ ข้อยต้มเรียบร้อยแล้ว เอามาซอยใส่ มักกินเนาะ มันดังกึดๆๆๆ น่ะ แล้วแต่คนมักคนชอบเลย ใส่ตามใจเลยจ้ะ ตอนน้อยตอนใหญ่เนาะ คนซอยไปซอยมา เริ่มเมื่อยมือ บัดนี้เฮาก็มาปรุงกันเลยเนาะ ใส่เครื่องปรุง ที่เราเตรียมไว้ จักอยู่ไสละบุ ไปหาก่อนเด้อ มาละ น้ำปลา แล้วก็ใส่หมากเผ็ดลงไป ไผมักเผ็ดก็ใส่หลายๆเนาะ ข้าวคั่ว กลิ่นหอมๆ อันนี้แป้งนัว ผงนัว ใส่หลายแซ่บหลายเนาะ เป็นคำติดปาก <laughs> มะนาว หย่องลงไปเลยจ้ะ เอาให้มันส้มๆ เลยจักหน่อยเนาะ แล้วก็ผักชีต้นหอมที่เราซอยไว้เนาะ กลิ่นหอมเตะดังอยู่บนทุนอยู่เจ้าเอ้ย แล้วก็ใส่ดีเนาะ ขมๆ ไผมักขมก็ใส่หลายๆ ข้อยก็มักขมแหน่จักหน่อยเนาะ โรยลงไป ไผมีน้ำซุปก็เอามาใส่ได้เลยเนาะ ต้มน้ำซุปอะ ไผมีก็ใส่ได้เลยเนาะ น้ำซุปเนาะ มันจะได้บ่แห้งไปเนาะ ใส่น้ำซุปให้มันแซ่บๆ นี่ก็แล้วแล้ว แล้วก็เราก็มาตักใส่จานเนาะ เดี๋ยวเราก็สิไปกินข้าวกันเด้อบัดนี้เด้อ ขอมกขอบใจเนาะทุกคนที่เป็นกำลังใจให้ ติดตามกันมาเนาะ ขอมกขอบใจหลายๆ เจ้า